กอเอ๋ย
ทุใจ
ขอไข่
อยู่ในเยา
ขอขวด
ถนเยา
คอควาย
เจ้านา
คอคน
กินฉัน
คอระฆัง
เจ้าป่า
งองู
เจ้าตา
จอจาน
ใจ
ชอชิง
จีดัน
ชอช้าง
อันนี้มันสวยอันนู้นสวย
อ่ะ นั่งดีหรือยังลูก ชอช้าง น้องเนยนี่ น้องเนย ยางอยู่นี่ลูก อ่ะ ท่องให้พี่ตี้ฟังก่อนนะลูก อ่ะ ชอช้าง
ไม่หนี
ซอโซ่
ที
ชอเชอ
ดูใจ
ยอหญิง
ปลา
ดอชฎา
เสื่อมพัน
ตอประตัก
หดอัน
ถอฐาน
เจ้าบายอน
ทอมณโฑ
น้าขาว
ทอผู้เฒ่า
อันนุ่น
นอเณร
มามู
ดอเด็ก
ตัวนี้มัน
ตอเต่า
อันตุน
ถอถุง
แม่จน
ทอทหาร
อจน
ทอธง
นิยม
คนด้วยลูก
ทน
คนนิยม
ทนนิยม
นอหนู
ต่อไป
บอใบไม้
ประทับถม
ปอปลา
ใจ
ปอปลาอะไรลูก
จะจม
ผอผึ้ง
จำดัน
ฝอฝา
กันจนกัน
พอพาน
แต่ก็มายม
พอพานวางตั้งลูก
มันตัน
ฟอฟัน
ตาอาตัน
พอสำเภา
ทำไม
มอม้า
จะ
ยอยักษ์
เชื่อใหญ่
รอเรือ
มาไป
ลอลิง
เที่ยว
วอแหวน
นา
สอสลา
เหนียว
สอฤๅษี
เหี่ยวนวดนาว
สอเสือ
ดาวนาว
สอเสืออะไรลูก
ตาโน
ดาวคะนอง หอหีบ
กระผ้า
ลอจุฬา
จะกาใจหรอ
ออ่าง
เงินเงิน
ฮอนกฮูก
ตาโต
ตาโตมองกล้อง ยิ้มหวานยิ้มเก่งจังเลย ตบมือหน่อยลูก